ดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวิเคราะห์คอลัมนิสต์นะครับวันศุกร์ที่สามสิบมกราคมนะครับตรงกับขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสามปีมะเมียครับ
วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้ว
ศุกร์แล้ว ศุกร์แล้ว
เดี๋ยวคืนนี้หลังจากรายการเราตอนทุ่มหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ได้ฟังหน้าบ่าวผมพูดแหละ
คืนความสุข
คืนความสุขไม่รู้จะ เล่นบทไหนอีกไม่รู้ <laughs> บันผมก็เล่นไม่รู้ออกยักษ์ออกมารออกอะไรแกจะเล่นบทอยู่เรื่อยแหละใช่ไหม
ฮะ คืนความสุขนะ
ผมก็ เออแกก็คนก็ชอบนะประเภท hardcore ก็ชอบนะเออพลเอกประยุทธ์พูดแบบให้สัมภาษณ์นักข่าวนะ
ครับ ผมถามก่อนว่า
ต่อปากต่อความคำเนี่ย
คุณเทพไทยบอกว่าคือคำท่าทีการตอบการให้สัมภาษณ์ของนายกใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราวิเคราะห์จากท่าทีคำพูดของท่านทุกๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
ถ้าพูดถึงว่า คือคือการให้สัมภาษณ์นี่คือการสื่อสารต้องการจะส่งสารสื่อสารไปยังประชาชนผู้บริโภคสื่อ
ครับ
นะครับโดยผ่านช่องทางสื่อทั้งวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ โซเชียลมีเดียทุกรูปแบบ
ฮะ
ถือว่าการสื่อสารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ให้สัมภาษณ์ทุกครั้งประสบความสำเร็จไหม
ประสบความสำเร็จที่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน
ฮะ
กันเรื่อยแหละและคนเลยสนใจ
ครับ ฮะ
และกองเชียร์ก็เยอะคือคุณดูดิทุก เอส เอ็ม เอส ทุกทุกช่องอ่ะ
ครับ
ที่เวลาเขาปล่อยตอนคุณประยุทธ์ออกยักษ์เนี่ยนะแสดงบทยักษ์ขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับ ฮะ
คนเชียร์เยอะ
เชียร์
เออเชียร์อยากให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกสักสองปีสามปีเออนายกประยุทธ์
แฟนเรานี่บอกว่าอยู่ยี่สิบสองปีเลยเออ
อย่างนั้นเลย เออถ้าอยู่อีกสองปีต้องเอาหลานชายไปด้วยนะพลเอกประยุทธ์ <laughs> เอาหลานชายเข้าไปร่วมด้วยให้ปล่อยให้หลานชายกินสังแห้งอย่างนี้ไม่ไหวหรอก
<laughs> ฮะ ครับ
นะคือคนคนชอบเยอะคือ คือคือแกประเภทคือบางคนหมั่นไส้นักข่าวก็มี
อ่ามีมี
นักข่าวบางคนถามกวนน่ะ
เยอะเยอะเยอะอ่า
และนักการเมืองบางคนเขาก็ไม่อยากทะเลาะนักข่าวใช่ไหมคือทะเลาะนักข่าวแล้วมาเสียเปรียบก็ไม่อยากทะเลาะเออหยวนหยวน
ครับ ฮะ ไม่อยากพูดก็เลี่ยงไปดิ
เออ
อ่า
อะไรพูดภาษาดอกไม้
ครับ
ประยุทธ์ไม่เลยชี้หน้าเลยอ้าวคุณว่าไงเอาแม่คุณเอาไหมล่ะเออไม่อย่างนั้นน่ะนี่สไตล์เนี่ยสไตล์ประยุทธ์เนี่ย
อ่า อ่า ครับ ครับ
คือก็เป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคุณถนอมคนอื่นก็เลียนแบบยากนะ
งั้นถ้าจะวิเคราะห์ในเชิงของนักสื่อสารประชาสัมพันธ์
ครับ
การจะสื่อสารไปยังผู้บริโภคหรือผู้รับชมหรือผู้รับสารเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จ
เพราะว่าลีลาท่าทางอารมณ์ความรู้สึกที่สื่อออกไปกับเนื้อหาสาระ
ครับ อ่า
ไปถึงผู้ชมเพราะคนเปิดทีวีแล้วต้องดูนะ
ครับ ต้องดู
ต้องดู
อ่าดูแล้วคนประเภทชอบอ่ะประเภทเอ่อคนนึกถึงประเภทแข็งกร้าวแบบเนี้ย
ฮะ ครับ
เออประเภทอ่อน มาเยอะแล้วเจอแบบนี้แหละเหมือนเราคิดกินแกงจืดมาเยอะแล้วกินคั่วกลิ้งกันหน่อย <laughs> เออ
<laughs> สะใจสะใจ
เออเออสะใจอ่ะ
ดูทีวีเสร็จปั๊บยังไม่วายมาอ่านหนังสือพิมพ์อีกนะเพราะหนังสือพิมพ์มันจะรายงานเบื้องหน้าเบื้องหลังไง
อ่ามาเอาอีก ครับ
ใช่ไหมรายงานข่าวแจ้งว่าตลอดเวลาที่พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ท่านเคาะโต๊ะไปด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยนะก็จะมีรายงานข่าวอะไรเงี้ยเป็นต้น
ฮะ ครับฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดในแง่ของวิธีการสื่อสารประสบความสำเร็จ
กลยุทธ์
กลยุทธ์
กลยุทธ์การประชาสัมพันธ์เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จ
ทำให้รู้ว่ารัฐบาลทำอะไรพลเอกประยุทธ์กำลังทำอะไรเพราะว่าไปแล้วคณะรัฐมนตรีของท่านเนี่ยนะซึ่งยังตั้งไม่เต็มเข้าใจว่าขาดอีกสัก
ครับ ฮะ
สองสาม ท่านครบสามสิบหกเนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
ก็ผู้ที่พูดอยู่ก็คือท่านคนเดียวนะ
คนเดียว
ที่สื่อสารอยู่กับสังคมเนี่ย
นักข่าวก็ตามแต่ท่านนั่นแหละ
เออ
คนอื่นจะไปตามอะไรก็โลกลืมมาแล้วไม่รู้จักสักคนหนึ่ง
ครับ
ผมยังไม่รู้จักเลยรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยขนาดผมสนใจการเมืองเราสนใจการเมืองขนาดนี้นะคุณถนอมก็ยังไม่รู้เลย
รัฐมนตรีวัฒนธรรมไม่รู้ใครอ่ะ
เออแต่ว่าผมไม่สนใจสนใจในหน้าบ่าวผมอะ
ครับ
พลเอกประยุทธ์ผมอะผมไม่สนใจคนอื่นหรอก
อ่านี่ถือว่าประสบความสำเร็จในการสื่อสารทำให้ประชาชนเฝ้าชมติดตามฟัง
ครับ
นะครับแล้วก็มีแฟนคลับมีคนเชียร์
โอ้เชียร์เยอะมาก
มีคนให้กำลังใจ
อืมเยอะ
และถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย มีคนมีคนตำหนิไหม
ก็มีบ้างแหละพวกตำหนิแต่ผมไม่กล้าเนี่ยตอนนี้
ฮะ
เออ
ไม่กล้าเพราะว่า เพราะว่า ไม่กล้าพูดหรือว่าไม่กล้าตำหนิหรือว่ามันไม่มีจุดให้ตำหนิหรือยังไง
คือไม่กล้าหรอกเพราะว่าตอนนี้พลเอกประยุทธ์ถ้าเป็นยักษ์ก็ยักษ์มีกระบองอ่ะ
ฮะ
เออเอาดิ เข้าห้องเย็นหมดแหละ
ครับ
เออไปปรับทัศนคติหมดเลย
ผู้ชม
อย่าอย่าจะเรียกผมนะพลเอกประยุทธ์เรามันญาติกันนะ
ผู้ชมบอกว่าให้นายกนี่เรียกนักข่าวไปปรับทัศนคติบ้าง
ฮะ เอาไปปรับหน่อยเสียเสียไทยรัฐปรับหน่อยเดี๋ยววันนี้ดูเสียไทยรัฐผมเรียกให้ไปปรับทัศนคติกับเสียไทยรัฐหน่อย
ฮะ
เออนี่หมดแถวแล้วเนี่ยพวกนั้นน่ะใช่ไหม
คือคือถ้าในมุมผมนะนี่ผมบอกว่าผมมองในเชิงวิเคราะห์นะครับ
ครับ
ว่าการสื่อสารของท่านพลเอกประยุทธ์ประสบความสำเร็จพูดทุกครั้งมีคนฟัง
อืม
มีคนดูบรรยายชั่วโมงหนึ่งฟังได้ตลอดเลยนะ
ครับ
แล้วฮาคลืนกันเป็นเป็นช่วงๆเลยนะ
ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นเป็นเป็นผู้มีเสน่ห์อย่างหนึ่งในการนำเสนอ
ฮะ
นะครับน่าฟังน่าติดตามนะครับ
คือผมว่าคือรายการคืนความสุขให้แก่ประชาชนเนี่ยเรตติ้งมันลดน้อยลงช่วงหลังเนี่ยนะ
ฮะ ครับ ฮะ
แล้วนายยุทธก็อาจจะปรับกลยุทธ์
ครับ
โค้ชแกก็อาจจะหรือว่า คนที่อยู่เบื้องหลังด้านการทำสื่อนะอาจจะบอกว่าเอาเล่นบทนี้บทนี้นี่แกเข้าท่าแล้วเนี่ย
ครับ อ่า
คนสนใจประสบความสำเร็จเยอะ
แต่ว่าในแง่ของ อารมณ์หรือภาษาที่ท่านใช้นะครับเราก็ว่ากันตรงไปตรงมานะครับท่านใช้ว่าไอ้บ้าบ้างไอ้ฮาบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรวะบ้างอะไรเงี้ยนะ
ฮะ อ่าอ่าอ่า
คือถ้ามองในแง่ว่าคือถ้ามองแบบคนที่รักภาษาไทย คนที่แบบระเบียบจัดหน่อยนะ
อืม
บอกไม่สุภาพเป็นคำพรุสวาทอะไรเงี้ยนะก็จะมองในลักษณะอย่างนั้นแต่พอผมมองในเชิงบวกในคำเหล่านี้ก็คือว่าเป็นการแสดงอาการรู้สึกรู้ร้อนรู้หนาวรู้ทุกข์รู้สุขของประชาชน
ครับ ฮะ
ของสังคม
ครับ
ดูสิเมื่อวานประชุมอยู่ในกระทรวงเกษตรตั้ง สองสาม ชั่วโมงนะเคร่งเครียดเรื่องปัญหาเกษตรกรปัญหาหนี้สินของพี่น้องประชาชนเกษตรกรจะทำยังไงจะแก้เขายังไงจำนวนเท่าไหร่กี่พันล้าน
อืม ครับ
นะครับจะเอาเข้าคอรอมอวันไหนออกมาปั๊บแทนที่จะนักข่าวจะถามเรื่องนี้อยู่หน้ากระทรวงเกษตร
อืม
ถามเรื่องการเมือง
ครับ
เออหงุดหงิดไหมเงี้ย
หงุดหงิดก็ธรรมดาคือพลเอกประยุทธ์พูดแบบนี้เนี่ยถ้าคนที่ไม่ชอบ
ฮะ
ภาษาบ้านผมก็พูดหยาบมันขี้ข้างรู้จักไหม
ฮะ
หยาบมันขี้ขาง <laughs> คุณรู้จักไหมก็เรียกก็สำนวนเนี่ย
ฮะ
เออพูดพูดหยาบหยาบพูดหยาบเหมือนขี้ข้างคือข้างเวลากินอะไรเข้าไปเวลาเวลามันถ่ายออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนๆเป็นอะไรเออหยาบมาก
หยาบ ฮะ อ๋อ ขี้ข้างข้างข้างก็คือ
ข้างต้นข้างอะข้างอะข้าง
ข้างเก้งกวางข้างชะนีอ๋อขี้ของข้างอุจจาระของข้าง
เออ เออก็เนี่ยหยาบมันขี้ขาง
ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้ข้างทางไม่ใช่เออ
เออ หยาบมันขี้ขางแต่ว่าถ้าพอคน
เออ
ที่ชอบนะ
ฮะ
ธรรมชาติดีแต่ก็ว่านะเออพูดแบบธรรมชาติมีฮามีวะมีเว้ยเนี่ยคือปกติเราเวลาเราพูดเราก็พูด
ธรรมชาติธรรมชาติ
โดยทั่วไปนะ
ครับ
เราก็พูดวะพูดเว้ยพูดฮาพูดอะไรเราก็พูดอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ คุณเทพไทยเป็นนักการเมืองเนี่ยผมเป็นนักข่าวเนี่ยผมผมอาจจะวิผมอาจจะวิจารณ์นักข่าวได้
ครับ
ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกมานานแล้วนะ
ฮะ
รู้สึกมานานแล้วกับคนข่าวด้วยกันนี่คำถามที่ถามเนี่ยบางคนก็มีวาระนะ
มีวาระซ่อนเร้นอ่ะ
มีวาระซ่อนเร้น
บางคนก็เรียกรับงานมา
อ่ามี
<laughs> รับจ็อบรับจ็อบ
รับจ็อบ
<laughs> รับจ็อบ
แล้วเดี๋ยวนี้นักข่าวไม่เหนียมนะบางคนนะ
อ่า
เวลาเขาจัดงานจัดการเวลาพานักข่าวไปต่างจังหวัดไปสัมมนาสมมติ
อ่า
ส่วนราชการ รัฐมนตรีพานักข่าวไป
ครับ
ไปต่างจังหวัดไปสัมมนาอะไรเงี้ยนอกสถานที่
ฮะ ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยนะทุกสำนักตั้งแต่รถยนต์ ตั้งแต่อาหารการกินทุกสำนักพิมพ์เขามีเบี้ยเลี้ยงให้หมดนะ
มีให้หมด
เพราะงั้นค่าเช่าโรงแรมที่พักเขาก็ออกให้หมดเลยนะสำนักพิมพ์นะ
อืม ครับ
ต่อมาต่อมาจะเป็นพรรคการเมืองนักการเมืองรัฐมนตรีราชการเอื้อประโยชน์ถึงขนาดจัดที่พักที่ทางหาโรงแรมห้องพักให้หมด
คือเขาเรียกว่ารับรองไง
รับรอง
มีงบรับรองคุณจำเลขารัฐมนตรีประจำสำนักนายกได้ไหมล่ะที่ไปเบิกค่ารับรองสื่อ
ฮะ อ่า
ในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์อ่ะ
ครับ
เออมีเลขารัฐมนตรีสำนักอยู่คนหนึ่งอ่ะ
ก็จัดหมดแล้วก็สองเรื่องอาหารการกิน
เลี้ยงดู ปูเสือ
ปูเสือ
เออบางคนก็ปูเสือบางคนก็ไม่ปูก็มี
เพราะ อาหารการกินปูเสือที่พักรับรองเรียบร้อยตกกลางคืนพาไปเที่ยวคาราโอเกะ
เออมีพ็อกเก็ตมันนี่ก็มีอีก
รอง มี
มีอีก
อ่ามีมีมี
โอ้สารพัด
มีนี่นี่นี่ความจริงเลยนะ
อ่า
นักข่าวรับโดยไม่เหนียมเลยปัจจุบัน
เอามัน
ถึงขนาดผมเจอด้วยตัวเอง
ครับ
โต๊ะนี้ผู้บริหารโต๊ะนี้นักข่าว
ฮะ
ถ้าเมื่อไหร่ไปให้อยู่คนละที่นักข่าวจะถามเอ้าทำไมไม่ได้เท่าเทียมกัน
อย่างนั้นเลยอ่ะ
คิดอย่างนี้แล้วถามว่าเขาเขามองเลยนะมีนักข่าวคนหนึ่งมองเลยมองไปที่โต๊ะเอ้าทำไมโต๊ะนั้นท่านผู้ว่ามีปลาตัวใหญ่ทำไมโต๊ะเราไม่มีปลา
อ๋ออย่างนั้นอีก
นี่ขนาดเขาเลี้ยงให้กินตามสมควรพอให้กินอิ่มและจะได้ทำข่าวต่อได้
อยากจะกินไอ้เหมือนกับโต๊ะผู้ว่าโต๊ะรัฐมนตรี
กลับ กลับกลายเป็นการเรียกร้อง
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวต้องปฏิรูปไหมอย่างเงี้ย
มันต้องปฏิรูปไงไงอันนี้ผมกล้าพูดผมผมเป็นแมลงวันจะตอมแมลงวันนี่กำลังจะบอกว่าเพราะงั้นบางทีนะเขามาประชุมเรื่องการเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนนักข่าวมารอถาม
ครับ
ก็ควรจะต้องถามเรื่องที่เขามาประชุม
อ่า
อย่างน้อยที่สุดก็เป็นการให้เกียรติต่อต่อต่ออะไรต่อผู้มาประชุม
ใช่
นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับทุกสุขของพี่น้องประชาชนยังไงออกมาปั๊บถามเรื่องการเมืองก็วงแตกสิครับ
วงแตก
อย่างนี้เขาเรียกว่าคำถามวงแตก
วงแตกวงแตกเขาเรียกบ้านผมก็เรียกลายโรง
อ่าลายเคงลายเคง
ลายเคงลายเคง เออลายเคงก็คือว่าไอ้ ปลาที่มันสร้างฟองเป็นรังของมันอ่ะที่จะออกลูกก็เรียกเคงอ่ะ
ฮะ ค่ะ
เขาเรียกลายเคง
มาก่อวอร์ด
กวอเออลายเคง
ก่อวอร์ดออกไข่ใช่ไหม
อ่าบางคนก็เรียกลายโรงถ้าลายโรงก็เป็นพวกเหมือนโรงมโนราโรงหนังตะลุงเนี่ยหรือเพื่อนอ่ะ
ฮะ คุณเทพไทยเคยดูนะดูดูนักข่าวในละครไหม
นักข่าวในละคร
เวลาละครเขาสร้างละครแล้วก็มีนักข่าวในในบทนักข่าวอ่ะเห็นเราเห็นใช่ไหม
บทนักข่าว ครับ
เราผมผมนี่ผมเกลียดมากเกลียดคนสร้างละครมากว่าคุณสร้างนักข่าวให้เป็นตัวอะไรที่เป็นงี่เง่าเต่าตุ่นเลยนะไปซักไปถามแบบไม่มีมารยาทเลยนะ
ฮะ ครับครับ
เอาไปเอามาสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะเฮ้ย
มันเป็นจริงอ่ะ
มันเหมือนในละครนี่นะ
ก็ละครมันมาจากชีวิตจริงไงคุณถนอม
เอ อ
เออก็ปกติมีจริงไง
ฮะ
นี่คุณถนอมตอมแมลงวันแล้วเนี่ย
นี่ขอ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 อนุญาตตอมเถอะครับแล้วนี่ต้องตอมต่อไปถึงครูบาอาจารย์ที่สอนทางนิเทศศาสตร์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์เพราะว่านักข่าวไม่ได้มาจากสายนิเทศนิเทศศาสตร์อย่างเดียวนะปัจจุบันนะ
เออ นู่นเลย ครับ
มาจากรัฐศาสตร์มาสายโน้นสายนี้เพราะฉะนั้นก็สอนลูกศิษย์ว่าถ้าเมื่อใดคุณไปเป็นนักข่าวแล้วเนี่ย อะไรที่มันควรเหมาะควรยังไงนะ
ฮะ
ผมคิดว่าบางทีต้องเพิ่มเติมเรื่องมารยาทของตรงนี้ไว้ด้วยนะ
ครับนี่คุณถนอมตอมแมลงวันแล้วผมนักการเมืองจะตอมนักการเมืองบ้างเหมือนกัน
เออ
ผมอ้างเอานิวโน้ตนะเอานิวโน้ตขึ้นมาก่อนเลยของผมเนี่ยเออวันนี้เอานิวโน้ตก่อนเลย
ฮะ
เช็คชื่อเช็คอิน
ฮะ
เออก็เช็คชื่อก่อนแล้วก็เช็คอินเช็คอินก็คือว่าเหมือนกับเวลาเราไปเครื่องบินใช่ไหมเราจะเช็คอิน
เช็คชื่อ อ่าเช็คอิน
อ่าจะขึ้นเครื่องบินหรือเช็คอินอ่าหรือเช็คอินเข้าโรงแรมเข้าห้องเรียกเช็คอิน
อ่าลงทะเบียนเข้าอ่า เข้าโรงแรมเข้าที่พัก
อ่าเข้าที่พักถ้าเช็คเอาท์ก็ออก
อ่า
อันนี้เช็คอินเนี่ยกำลังจะเรียกเข้าแล้วคุณถนอม
ฮะ
เขาเรียกว่าเงียบไปซาไปพักพักใหญ่คสช test เสียงอ่า test เสียง
ครับ
เรียกใครต่อใครเข้าค่ายทหารปรับความเข้าใจอีกครั้ง สิงห์ทองบัวชุม
ฮะ
นำร่องเปิดซิงคือเอาก่อนอะไรหมอเนี่ย
คนแรกคนแรก
เออนี่มันมันเป็นมันเขาเรียกว่ายั่วเหลือเกินเนี่ยเรียกแขกเหลือเกินเนี่ย
ที่เว้นไว้ที่คนนี้ก่อนได้ไหม
ที่ไหน
สิงห์ทองเนี่ย
อ่าที่ทอง
สิงห์ทองนี่เป็นเป็นเป็นติวเตอร์
ปีเตอร์นารามอ่ะ
อยู่หน้ารามคำแหง
รู้จักดีอ่ะนี่คุณอ่ะ
เขาติวเตอร์ต้องรู้จักเราเด็กรามเราต้องรู้จัก
ผมรู้จักแต่สิงห์ทองคณะรัฐศาสตร์ตอนนี้คุณรู้จักสิงห์ทองบัวชุม
ฮะ สิงห์ทองบัวชุมนี่เป็นติวเตอร์
ฮะ
เขาติวภาษาอังกฤษคนนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยก็พอจบปั๊บก็ไปเรียนด็อกเตอร์ด้วยความที่อยากจะเล่นการเมือง
ครับ ฮะ
นะครับอยากเล่นการเมืองติดตามรุ่นพี่แบบติวเตอร์หมูไง
อ๋อติวเตอร์หมูนิติภูมิอยู่พร้อมเนี่ย
อ่านิติภูมินวรัตน์อยู่พร้อมเนี่ยนะนามสกุลไม่ใช้ไปใช้ของเพื่อนเนี่ยนะอ่า
อ่าอยู่พร้อมอยู่พร้อม ฮะ
ก็ก็ตามรอยมาแล้วก็มาอยู่เดินตามพรรคประชาธิปัตย์อยู่พรรคหนึ่ง
ครับ อ๋ออยู่ประชาธิปัตย์ด้วย
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
เคยเห็นดิสิงห์ทองอ่ะ
เอ อ ฮะทำท่าทำไปทำมาพอเขาพิจารณาคนลงสมัครรับเลือกตั้งเขาไม่ให้ลงอ่ะ
อ้าว
ไปไหนทีนี้
ก็ไปหาพรรคอื่น
ก็กลับมาอยู่ก็มาเพื่อไทยนี่ไง
เหมือนไอ้ไข่หีดผมเลยทั้งนั้นไอ้ไอ้พร้อมพงษ์ฮะพร้อมพงษ์นกปาริสไอ้ไข่หีดอ่ะ
เออ ฮะ
มาขอผมไปลงพังงา
มาก่อนแล้วอ่ะ
มาก่อนแล้วมาอยู่กับผมสามสี่เดือน
โอ
มาตามหลังผมอยู่
้ พอไม่ได้
ก็จะลงมามึงจะลงได้ไงพังงานี่มีแต่สสมุดกันตะวันคนหนึ่งแล้ว
อ่า
มีจุลิศ
จุริศแล้ว
ลักษณะวิสิทธิ์คนจุลินอีก
เออ
แล้วรอคิวราเมศรัตนชเวงอีกพังงาทั้งนั้นนี่แล้วมึงไงพร้อมมองไอ้ไก่หีดแสดงหนังโป๊แล้วมึงจะมาอยู่ได้ยังไง
ฮะ <laughs>
<laughs> พักนี้ไว้กันหลัง
เขาแสดง ไม่ไม่ได้ไม่ได้ลง
ไม่ได้ลงก็ไปหาที่พักไปหาพักอื่น
ก็ ก็ไปหาใหม่
ไปหาอื่นก็ไปอยู่เพื่อไทยมันจะอยู่ไหนอะ
แล้วก็เลยกลับมาทิ่มแทงกันอยู่
เออ
เออ
คนเรียกฝนตกขี้หมูไหลขี้หมูไหลอยู่แล้วนี่
บางทีเราก็เออกลับมาตั้งคำถามว่าตกลงอุดมการณ์มันมีไหมอย่างเงี้ย
ไม่มีเราอยากจะเป็นผู้แทนแค่นั้นเองเอออยากเป็นผู้แทนอยากดัง
ฮะ เอานี่ก็เริ่มต้นด้วย
ด้วยสิงห์ทองบัวจุมตามมาด้วยดรปึ้งเสียปึ้ง
ครับ
ไอ้ปึ้งเออไอ้ปึ้งนะไม่ใช่ไอ้ปึ้งนะไอ้แกแกคนภาคเหนือผมเรียกไอ้สุภาพหน่อยไอ้ปึ้งสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลอ๋อย
อ้ายอ้าย ครับ
จตุรนต์ฉายแสง
ครับ
วันศุกร์นี้เป็นคิวของเดอะเต้นณัฐวุฒิใสเกลือ
ฮะ
สมควรสมควร
วันนี้นี่น่าจะนี่ด้วยนะ
แล้วก็เสียแดงพิชัยนริธพันธ์
ครับ
แล้วก็วันจันทร์น่ะไอ้เงาะ
ง้อใครอ่ะ
เงาะป่าไอ้วรชัยเหมะ
จะมีคิวด้วยอ่ะ
มีคิ้วปากหน้าโมหมดแหละ
<laughs>
เหลือแต่จตุพรผมเนี่ยแต่เมื่อคืนผมดูมันแล้วแอบดูมันแต่พอเออจัดมองไกล
และ ฮะ
เออตรงกับไอ้ช่วงไอ้ไอ้ของเราเนี่ยผมแอบดูพูดเสยมเตรียมตัวมากพูดดีมากเลย
ฮะ
สงบคำมากเลยกลัวกลัวผมดูแล้วตาขาวมากกว่าตาดำ
<laughs>
ผมกลัวแล้วผมเห็นแล้ว
สองปีแล้วดิ
เออเออกลัวเนี่ยผมดูแล้วพูดดีมากวิเคราะห์วิเคราะห์ไอเดเนียนดีมากเลยเมื่อคืน
ดูดูถึงขนาดว่าตาขาวมากกว่าตาดำนะ
เออผมเห็นแหละผมเห็นนะผมดูก่อนนะคนเนี่ยเราเวลาคบคนก็ต้องดูก่อนคุณถนอมถ้าพวกตาขาวมากกว่าตาดำนี่ <laughs> พวกนี้อย่าไปคบ
ก็ไม่ได้อะ
ขี้ขลาด เออขี้ขลาดตาขาว
<laughs> อย่าอย่าชวนไปตีกับใครนะไม่ได้นะวะ
เออไม่ได้วิ่งหนีก่อนไอ้พวกนี้ใส่เกียร์หมาก่อนเลยเออใส่เกียร์หมาวิ่งก่อน
เออ ฮะ ก็ดีแล้วก็พูดจาสุภาพเรียบร้อยเออ
เออรอบนี้แม้แต่หลายเจ้าไม่ประมาทเสื้อผ้ายาสีฟันนะพร้อมด้วยค้างค้างแรมโฮมสเตย์แต่ทหารไม่ได้กักขังคืนพูดคุยเสร็จสับก็ปล่อยทันทีกิจกรรมนักการเมืองทั้งหลายก็พลอยถูกจับตาไปด้วย
ฮะ ฮะ
เออฝ่ายคุมอำนาจก็ไม่ต้องการให้ภาพความเคลื่อนไหวอะไรทั้งสิ้นก็อยากจะให้ปิดเทอมจริงๆ
ครับ
เออมันต้องปิดเทอมสิ
เขาขอความร่วมมือก็นี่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 คนเนี้ยที่ท่านพลเอกประยุทธ์พูดเมื่อวานนะพี่ชัยพี่ชัยพี่ชัยนักข่าวถามพี่ชัยหน่อย
เออ ครับ อันนี้พี่ใจนี่แหละ
จะจะบอกกันทั้งตระกูลเลยเหรอ
อ่า
พี่ชัยนาริพพันธ์
รัฐบาลอดีตรัฐมนตรีพลังงานตอน
พลังงาน
ท่านประยุทธ์ว่าตอนเป็นรัฐมนตรีไม่เห็นทำอะไรนี่
เออใช่คือถ้าเราสังเกตเนี่ยนะคุณคุณเทพไทยฮะ
อืม
เอ่อคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์จากพรรคเพื่อไทยที่วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยนะ
ครับ
เขาจะเขาก็เหมือนกับมีมีมีลูกล่อมีลูกชน
ฮะ
คนนี้ออกคนนี้ตาม
ครับ
คือคนที่ออกเมื่อก่อนลักษณะตู่กับเต้นเนี่ยเขาก็เขาจะการเมือง hardcore ไง
ฮะ
นะครับพอพอมีสถานการณ์เขาถูกเข้าไปปรับทัศนคติมาตั้งแต่รอบแรกๆ
ฮะ
ก็เงียบไปใช่ไหม
ครับ
พอเงียบไปปั๊บก็ก็มามาเนี่ยพอพอสถานการณ์ผ่อนคลายมาพักหนึ่ง
ฮะ
สุรพงษ์โตวิจักรใจกุลนี่ก็จะออกหน้า
อืม
ออกโรงออกโรงตามด้วยพิชัยนฤทธพันธ์
อืม
เขาจะออกเนี่ยคนนี้ออกคนนี้ซ้ำคนนี้ออกคนนี้ซ้ำอยู่อย่างนี้ตลอดนะ
ครับ
นะครับแล้วก็
บ้านบ้านผมก็เรียกดับไพ่ดับไพ่ชงกัน
เออ ฮะ
ไอ้คนนู้นชงคนนี้กินไอ้คนนี้ชงคนนี้ตบ
ใช่
เออแบบนี้แหละพวกเนี้ย
ชอบพูดอย่างเงี้ยและสุดท้ายก็ถูกถูกพลเอกประยุทธ์บอกเมื่อวานนี้มาก็ตอนเป็นรัฐมนตรีไม่ทำ
ครับเออทำไมไม่ทำ
ครับ
เออแกแล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยโดยเฉพาะหลังเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ถูกต่อตอนหลังแล้วเนี่ยนะก็มาการแสดงท่าทีเหตุการณ์บ้านเมืองแล้วเห็นนักการเมืองโดน
ครับ
นักวิชาการก็ร้อนร้อนหนาวหนาวไปตามกัน
ครับ
คือนักวิชาการเนี่ยนะท่านบอกพลเอกประยุทธ์นะไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอก หาที่หน้าสามหน้าสองของมติชนกับข่าวสด
เออมีกี่คน
<laughs> มีพวกนี้แหละไม่กี่คน
ออกทุกวัน
เออ
นี่วันนี้เขาไปเอาใครมาอีกคนมติชนนะ
อืม
อาจารย์สุรชาติบำรุงสุข
มาอีกแล้ว
จากจุฬา
อ่า
เอามาพูดวิจารณ์มาพูดประเด็นของแดเนียลรัสเซลเนี่ย
ครับ
เอาไปเอามาแกมาด่าว่าการทูตไทยเป็นการทูตแบบเด็กๆอ่ะ
เราว่างั้นแค่
คือมติชนก็ชอบไปเอาคนเหล่านี้มาวิจารณ์
คนเหล่านี้แหละมาพูด
คือมาวิจารณ์ประเทศไทยเสียเองซึ่งผมว่าก็แปลกใจมาก
อ่า เรียกมติชนทั้งสำนักไปได้ไหมไปปรับทัศนคติเอาทั้งกองบรรณาธิการเลยดีไหม
เขาเคยเรียกคุณขรรชัยบุญปานเจ้าของมติชนนะแต่ตอนนั้นบอกว่านอนป่วยไง
ไปแล้ว อ๋อนี่ยังเลยโกรธเลย โอ้ยอ๋อเงี้ย
อ่า
เออเออเรียกใครก็เรียกอย่ามาเรียกผมก็ถนอมไป
ผมไปมาแล้ว
แฟนคลับเขาจะรอผม
ท่านครับ
เรียกผมได้ไงอ่ะ
ท่านครับผมไปมาแล้วไม่ต้องแล้วครับ
เอาคุณไปแล้วอ่ะ
ไปมาแล้วท่านไม่ต้องแล้วครับ
อ่าผมไม่ต้องผมหลานผมหลานพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เรียกหรอกหลานอ่ะ
เออ ผมไม่ ผมไม่มีอะไรปิดบังเปิดเผยอยู่ตรงนี้แหละ
มีอะไรผมฟ้องแม่นะพลเอกประยุทธ์ เออมาเรียกผมผมฟ้องให้แม่โทรไปด่าหรอกอืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าเรียก
ฮะ ไทยรัฐหน้าสามวันนี้นี่เขาจั่วหัวบอกว่ากระบองเริ่มแกว่งแรง
กระบองก็คืออำนาจของพลเอกประยุทธ์ใช่ไหม
อ่ามองอย่างนั้นนะครับ
คือถือว่ายักษ์มีกระบอง
อ่าก็เลยมาเนี่ยมาพูดมาตั้งแต่การที่ เรียกให้คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล
ครับ
คุณจาตุรนต์ฉายแสง คุณอะไรอ่ะ ณัฐวุฒิใสเกื้อพิชัยนริพพันธ์ใครต่อใครที่ไปพูดคุยกันเพื่อปรับทัศนคติคือผมว่าไป
หมอเชิดชัยด้วยที่อีสานที่อีสานขอนแก่นขอนแก่น
เชิดชัย คนนี้ก็แสบคนหนึ่งเหมือนกันนะ
หมอเชิดชัยเออจัดรายการอยู่ในทีวีแดงไง
เหมือนกันนะฮะ
เออจัดอยู่
อ่าเพราะฉะนั้นเป็นการขอความร่วมมือว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยอย่าพูดได้ไหม
อืม
พูดก็ต้องมันสร้างสรรค์ไม่ใช่ยุยงให้คนมันเกิดกระแสความรู้สึกเกลียดชังกันต่อไปอีกใช่ไหมครับ
เออ คือไม่ต้องพูดนะไม่พูดเขาก็ไม่รู้ว่าเขาก็รู้ว่าคุณไม่ได้บ้ายหรอก
ครับ
เออแล้วก็มีปากก็ไว้กินข้าวเออ
เออไปพูดให้เขาทำงานก่อน
เอออย่ามาพูด อืม
นะไทยรัฐก็มองว่าผ่อนดีกรีร้อนเพราะมันร้อนไง
ครับ
หรือเพิ่มดีกรีเดือด
ไอ้ที่ใช้กระบองเนี่ยเหรอ
อ่า ก็เป็นลักษณะอย่างนั้นทีนี้
อ๋อ
มันก็มาสัมพันธ์กับประเด็นนี้ฮะ ประเด็นที่ไทยโพสต์วันนี้ป๋าเปลวไม่ทราบไปต่างประเทศหรือไปไหนหรือไม่สบายหรือเปล่าไม่ทราบป๋าไม่ได้เขียนนะวันนี้
ครับ แล้วก็เขียนประกาศหอมมือ
ผักกาดหอม
อ๋อประกาศหอมมือรองไงกระเดี่ยวมือสองกระบี่มือสอง
ฮะ ผักกาดหอมนี่ปกติก็เขียนประจำก็อ่านเอาเรื่องใช่ไหมฮะ
อ่า
นะครับวันนี้อ่านเอาเรื่องไม่มีไง
ครับ
นะครับแกก็ไปเขียนแทนป๋าเปลว
ฮะ
นะครับโจหัวบอกว่ารบกับความโกรธอย่ารบกับตัวเอง
อืม
นะครับซึ่งก็ เป็นการพูดถึงเรื่องกรณีที่แดเนียลรัสเซลมาพูดที่ประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ทางการกระทรวงการต่างประเทศไทยได้เชิญคุณแดเนียลเชิญอุปทูต
อุปทูต
แพทริกเมอร์ฟี่เนี่ยไปชี้แจง
ครับ
ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยนะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนอะไรยังไงเราเป็นการให้ข้อมูลกับเขาไปเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อละ
ฮะ
ถูกไหมตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพูดตั้งแต่รัฐมนตรีช่วยดอนพูด
ครับ
ถือว่าสมน้ำสมเนื้อและดีและได้น้ำหนักละ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ย ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า มันไม่ได้จบอยู่ตรงนี้นะ
ฮะ
เริ่มมีลูกคู่พูดด้วย
มาอีกแล้วอ่ะ
ก็สนชไงเมื่อวาน
อ๋อ
ประธานสนชประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ครับ
พรเพชร
ปลดเพชรพิชิตชลชัยอะไรนะนะ
อ่าท่านก็ออกมาพูดก็เข้าใจได้วันนั้นก็เมื่อฝ่ายบริหารพูดก็ฝ่ายประประประมุขฝ่ายนิติบัญญัติท่านก็พูดก็เข้าใจได้นะ
ครับ
แต่คนที่ออกมาพูดด้วยก็คือประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ
อ๋อเมื่อวานออกแถลงการเลยนี่
ออกแถลงการแล้วก็มีสนชบางคนให้สัมภาษณ์อีก
ครับ
ถึงขนาดใช้คำว่า คือพวกเราก็เคยพูดกันนะเราพูดแต่ว่าเราก็พูดแบบมันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายไงแต่เพราะเขามีบทบาทมีตำแหน่งเขาใช้คำว่าโทษนะสอใส่เกือกเงี้ย
อืม อ๋อครับ
มามาสอใส่เกือกในบ้านเรา
มาเสือกในบ้านเรามาจุนจ้านมาวุ่นวาย
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ่ามารุ่มร่ามในบ้านเราอืม
ฮะ ไอ้ตรงนี้ก็เลยอาจจะทำให้มองว่ามันมันเริ่มจะเกินงามไหม
ครับเกินความพอดีอ่ะ
ใช่ไหมเอาว่าผู้ใหญ่เขาว่าก็พอแล้ว
ดอน เออ
ลูกคู่ไม่ต้อง
มันเสียหน้าเนี่ยผมพูดนะ
ตีโมงตีชิงไปเถอะ
เออ
เป่าปีเป่าแคนว่าไป
เจอเมื่อวานเนี่ยรัฐมนตรีดอนรัฐมนตรีช่วยนะ
ฮะ
เรียกอุปทูตมาคุยนะ
ครับ
มาปรับความเข้าใจเนี่ยนี่ถ้าหากว่าเอานี่ก็ถ้าเป็นนักการเมืองบ้านเราก็เรียกมาปรับทัศนคติเหมือนกันนะเนี่ยเรียกแบบเนี้ย
อ่าอ่าฮะ
เสียชื่อเสียฟอร์ม
ครับ
ประเทศยักษ์ใหญ่แบบเนี้ยโดนประเทศเด็กๆแบบพวกไทยแลนด์แดนสยามเนี่ย
เราทำได้ดีแล้วสวยแล้ว
สวยนะพอดีนะ
พอดีแล้ว
หมายความว่าไม่เข้มไม่ขมไม่จืดจนเกินไปใช่ไหมคุณถนอม
คุณผักกาดหอมใช้คำว่าเอาแต่พองามครับ
งาม
ใช่ไหม
อืม
เอาแต่พองามครับอย่าให้ยืดยาวไม่เช่นนั้นสถานการณ์จะย้อนสอนเอาได้ เพราะผลพวงการถอดถอนนั้นวันนี้คสช.เรียกบริวารทักษิณหลายคนไปปรับทัศนคติ และรวบตัวสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลโทษฐานเรียกแล้วไม่ไป ระวังนะครับคนพวกนี้จะเอากฎอัยการศึกไปเป็นประโยชน์ในมุมกลับ
ครับ
มีภาพรวบตัวกันเรื่อยๆมันไม่เป็นผลดีกับนายกลุงตู่แน่นอนเปิดศึกกับอเมริกาผิดตัวแน่นอนยิ่งด่าอเมริกาเยอะคนที่นั่งยิ้มคือทักษิณอย่าทำให้ทักษิณได้อเมริกาเป็นพวกเลยครับเหนื่อยหันมาจัดการกับแผนชักศึกเข้าบ้านของระบอบทักษิณอย่างชาญฉลาดผมว่าจะเป็นประโยชน์กว่า
คือตอนนี้ผมมีคนวิเคราะห์หลายคนนะคุณถนอมว่า
ครับ
หมายความว่า อเมริกาเนี่ยแทงหวย
ฮะ
แทงหวยทักษิณ
ครับ
เออกำลังจะถือหางทักษิณไง
ฮะ
โถ่เอ้ยอุ้มไก่ตายก็อุ้มเถอะ
ขนาดขนาดนี้วันนี้ มติชนออนไลน์
ครับ
วันนี้นะ
วันนี้อ่ะ
มติชนออนไลน์ไปสัมภาษณ์ พี่น้องเสื้อแดงที่จังหวัดเลย
อืม
คนเสื้อแดงที่จังหวัดเลยก็บอกว่า ทางเลขาทางสถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทยเนี่ยไปหาเขา และถามว่าจากนี้ไปจะเคลื่อนไหวอะไรต่อไป
แล้วไปหาทำไมมันไปยุ่งอะไรกับมันฮะ
ก็ไม่รู้เขาคิดยังไง
ไปสืบราชการลับอะไรเหรออเมริกา
เออจากนี้ไปจะเคลื่อนไหวอะไรอีกต่อไป
เออไม่มาทำสัมภาษณ์ผมบ้างนี่
เพราะบ่อยครั้งนะที่สถานทูตแม้กระทั่งทูตคริสตี้ก่อนหน้านี้ที่ไปพบกับคนเสื้อแดงไปเยี่ยมหมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ยนะเขาไปเขาเปิดเผยนะฮะ
ครับ นะ
แล้ววันนี้ไม่ใช่ว่าเขาหยุดนะเขาก็ยังจะไปเยี่ยมเยียนกันอยู่นะ
ซุ่มๆอยู่ไปหาข้อมูลอยู่พวกนี้แหละ
เออ ครับ
เออทำแบบนี้ประจำเลยคือมันเสียมารยาทการทูตนะ
ฮะ
มาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศนะประเทศไทยเป็นประเทศเอกราชนะ
เมื่อเสียมารยาทการทูตเราก็ต้องทำหน้าที่ไงทูตเลยฮะ
ทูตให้พ้นๆไปเลย <laughs> ไล่มันพ้นออกจากประเทศไปเลยคุณถนอม
ข่าวสดบอกว่ายาสมานแผล
อะไรของแกอีกครับสุด
ยาสมานแผลก็เขาก็ไล่มาตั้งแต่เนี่ยแหละที่แดเนียลรัสเซลมานะครับแล้วก็มาจนกระทั่งท่านดอนเชิญเข้าพบเพื่อจะปรับทัศนคติอย่างที่คุณคุณว่าเนี่ยนะ
ระมัดวินัย ครับ
แล้วก็พูดถึงบอกว่าเนี่ยคำพูดของแดเนียลรัสเซลเนี่ยมันเป็นการสร้างบาดแผลในใจของคนไทย จำนวนไม่น้อย
อืม
ข่าวสดเขาก็เลยจับประเด็นนี้ครับบอกว่าในกรณีที่เอ่ยถึงบาดแผลในใจนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ให้น่าคิดถึงหลายๆเหตุการณ์ที่เป็นแผลในใจคนไทยอีกหลายกลุ่ม
อืม
และอาจเป็นกลุ่มใหญ่กว่าผู้ที่กังวลและผิดหวังต่อท่าทีของผู้แทนสหรัฐนะ
ครับ
นี่ก็อ้างงี้เลยนะ บอกเป็นเป็นกลุ่มใหญ่กว่านะ
อืม
บาดแผลที่ติดค้างอยู่ในใจและต้องการเยียวยาอาจเป็นบาดแผลจากการใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อืม
รวมกับบาดแผลที่ถูกขัดขวางการใช้สิทธิเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามมาด้วยบาดแผลที่ประชาธิปไตยต้องล้มลุกคลุกคลาน
ครับ
นี่ข่าวสดก็ว่า
อย่างนั้นใช่ไหมแต่ว่ากรณีของอเมริกาเจ้านี้ผมบอกให้เป็นแผลใจเลยแหละ
ฮะ ครับ
แผลกายพอรักษาพอไหวนะแต่ว่าพอแผลใจ
ฮะ
รักษายากนะผมบอกอเมริกานะ
คือผมก็อยากจะบอกข่าวสดเหมือนกันถ้าคุณคิดว่าการชุมนุมเมื่อปีห้าสามเป็นบาดแผลของคุณเนี่ยนะ การขัดขวางการเลือกตั้งปีห้าเจ็ดเป็นบาดแผลที่คุณบอกว่าคนเขาจดจำเนี่ยนะ
อืม
ผมคิดว่าปีปีไหนล่ะที่เผากรุงเทพ
ปีห้าห้าสามอ่ะ
ฮะ ใช่ไหมฮะ แล้ว ที่เขาชุมนุมกันปกติอยู่ในที่ตั้งเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วเอาปืนมายิงเสียเขาตายเนี่ย ตั้งยี่สิบกว่าศพนะครับ
ครับ
โดนระเบิดเนี่ยครับ
เผาบ้านเผาเมืองเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่ปีห้าหกห้าเจ็ดเนี่ย
ห้าเจ็ดอ๋อปีนี้ไอ้ไอ้ไอ้ของกปสเนี่ย
ฮะ
อ๋อ
มันเป็นบาดแผลไหมมันก็เป็น
เป็นบาดแผล
แต่ถามว่าไอ้บาดแผลเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ควรจะฟื้นฝอยหาตะเข็บไหมข่าวสด
อืม
เราพยายามรักษาเยียวยานะครับว่าเอาหน้าคนไทยเราก็เห็นต่างกันได้เมื่อเกิดเรื่องกันขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะคลี่คลายสถานการณ์นะครับแต่นี่ดันไปเอาเรื่องนี้มาเทียบเคียงกับที่คุณดอนพูดบอกว่าท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาพูดอย่างนี้ สร้างบาดแผลในใจกับคนไทย จำนวนไม่น้อย กลับเอาเรื่องนี้มาผูกโยงกับความรู้สึกของเครือข่าวสดมติชนมาพูดถึงบาดแผลที่อยากจะ ทำให้แผลมันกระจายขึ้นมาอีก นะครับเอ้า
คุณหยิบมติชนกับข่าวสดมาอ่านเนี่ยผมเหนื่อยเลย
ฮะอันนี้ก็ผมว่าคือไม่งั้นเขาเขาก็จะ คือถามว่าคนทั่วไปอ่านข่าวสดมติชนไหมผมว่าอ่านนะแต่จำนวนอาจจะมากน้อยไม่รู้แต่ว่าคนที่เชื่อเขานี่อ่านอยู่ประจำและถ้าเขาให้ข้อมูลซ้ำๆๆๆแบบนี้นะ
อ่า ครับ
มันไม่ได้สร้างความสามัคคีให้ในชาติเกิดขึ้นอย่างที่สื่อควรกระทำ
คือ คืออ๋อมันคุณกลัวว่าเดี๋ยวจะรับข้อมูลฝ่ายเดียว
ฮะ
ผมผมนี่บ้านผมก็รับมติชนข่าวสดเนี่ยอ่านไปดูเขาพูดอะไรบ้างเสร็จแล้วก็ก็ไม่ได้ไปนั่นนะห่อเคย
ฮะ
เอาไปห่อเคยกับเช็ดกระจก
นะฮะ
เอออ่านเสร็จแล้วห่อเคยเช็ดกระจกคือกลัวแม่คนอื่นอ่านต่ออย่าไปอ่าน
เช็ดกระจกนี้ได้ผลนะได้ผล
เราอ่านคนเดียวพอ เช็ดกระจกดีเพราะคาร์บอนมันเยอะ
อืม
เออคาร์บอนมันเยอะนะครับ
นะฮะ เอานี่ก็จบประเด็นตรงนี้ไว้ก่อนนะ
อ่ะ
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นที่
จบประเด็นในอ่า
เรียกว่าตลอดตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยทีเดียว
ในเป็นแผลกายนะ
ครับ
เออแผลกายเท่าไหนก็ได้แต่แผลใจมันก็รักษายาก
ฮะ
เออเหมือนเหมือนเพลงนั้นว่าเลย
เขียนสื่อก็เขียนให้คนรักกันดี
ตอนรักนี่เหมือนท่านพลเอกประยุทธ์บอก
ฮะ
เขียนให้มันรักกันมันถามหาเรื่องแต่ละคนนี่โอ้โหทะเลาะกับผัวกับเมียที่บ้านมาอารมณ์เสียแล้วมาใส่กับพลเอกประยุทธ์ผมได้ยังไงล่ะ
มันจะเขียนได้
ไม่ได้หรอก
จะเขียนได้รักกันได้ไงในขณะคำถามถามหาเรื่องเลยนะ
มันหาเรื่องมากคนนี้เออแล้วมันมันมันหัวเราะมันซาดิสนะพวกนี้ขำบางทีนะพลเอกประยุทธ์ด่ามขำมาพวกนี้แปลกอะชอบความรุนแรงอะ
เออ ขำขำ ขำ ผมว่าประเทศเรามีปัญหาในนอกจากนักการเมือง
ครับ
นักข่าวด้วยนะ
อ๋อนักข่าวตัวดีแหละเนี่ยพรรคพวกคุณนะคุณว่าไปตัวดี
ชอบยุไหมชอบถามถามคุณเทพไทยทิ้งถามคุณเทพไทยว่ามาไปถามพร้อมพงษ์ต่อเลยถามพร้อมพงษ์กลับมาถามคุณอีกเงี้ย
เออ คือมีไม้อยู่ตัวนึงก็ไม้ไปแยงปากอยู่เนี่ยไปแย่ปากคนนู้นตีแย่ปากคนนี้ตีคนนั้นว่ายังไงคนเนี้ยไม้ตัวนั้นแหละ
ฮะ แล้วไม่ได้ถามที่สร้างสรรค์เลยนะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้สร้างสรรค์ไม่ไม่ถามอยู่แล้วมันกลัวคนจะดีกัน
ไม่ถาม เออ
ถามไม่ทะเลาะกัน
จริงๆนะสังคมไทยเราเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ครับ
ยุแยงตะแคงรั่วพวกบางเนี่ย
เออ
เออ
ใช่ไหม
ฮะ
เออ
เราก็เป็นบางป่ะเนี่ยเราเนี่ย
เขา ก็ก็มันก็ก็ก็พูดในในวงการสื่อไหมนะข่าวร้ายลงฟรี
ฮะ ข่าวดี
ข่าวดีเสียตังค์
เสียตังค์
คือคุณจะลงข่าวดีก็ต้องเสียตังค์แหละให้ลงแต่ว่าถ้าข่าวร้ายลงฟรีทันทีเลยลงเลยพาดหัวเลย
ครับ เออ
ง่ายๆเลยคุณถนอม
นะฮะ
อืม
เอาละเดี๋ยวเราพักตรงนี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวกันบ้าง
อ้าว ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็การ์ตูนที่ดูจะบาดใจกันอยู่เหมือนกัน
โอเคพักสักครู่ครับ
ช่วงหน้าครับ